สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกะเบลเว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 ลวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮียกุย
โอ้
ค่ะ
นี่อะไรลูกเต็มไปหมดเลย
ร้านหยุดทุกวันที่1และวันที่16ของทุกเดือน ยกเว้นตรงกับวันเสาร์
เลือก
และอาทิตย์ และ วันหยุด
อ๋อ
นะขีดเลิก
นักขัตฤกษ์
จ้ะ
นักขัตฤกษ์จะเลื่อนไปหยุดในวันถัดไปค่ะ มีเหรอ อันนี้เหมือนที่เราไปดูเลยอ่ะพ่อ ทุกคนดูสิหน้านี้ยังไม่เป็นอะไรใช่ไหม
พ่อบอกว่าพ่อไม่มีเงิน ยังไม่มีเงินเงินเดือนยังไม่ออก พ่อขอแปะไว้ก่อนขอเชื่อไว้ก่อนได้ไหม
แต่หน้านี้
อ๋อ
อันนี้พี่ปิงอ่ะ
พ่อค้าคนเงินเชื่อก็จะได้แต่บางทีก็อาจจะแบบ
ทำจนปวดแขนเลยอ่ะ
ทำอะไรอะคะ
ได้แต่ว่าคิดดอกเบี้ยนะ
อันนี้500 บาทเลยเสียไป 500 อ่ะ
คิดดอกเบี้ย 200 บาทเนี่ย
อืม
ก็จะต้องจ่าย
เทน้ำเลยตองเอาน้ำมาเทเลยค่ะน้ำเปล่า
นะ
อันนั้นน้ำปลาน้ำปลาลูก
น้ำปลา ไม่กินน้ำปลาไม่กินกินน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
พ่อเก็บ
ใครอยากได้สีไหนแก้วเลือกเลย
อยากเอาสีชมพู ลองขอสีขาวแล้วกัน
อ่า
ขอดูก่อนอยากลองชิมอ่ะ เป็นขอแก้วนี้แต่ยังไม่เทน้ำนะ
อ่าแต่พ่อก็จะเทแล้ว
แต่อยากลองชิมของแม่
นิดเดียว
จิบนะ
ดมก่อน มาจิบจิบอย่างนั้นได้ไงอะ
จริง
ต้องเดินไปดูไง ดูตรงนี้ไม่เห็นหรอก
อ่ะลองจิบดูสิ
เหมือนสตรอเบอรี่อบ
ลองจิบดูน้ำกระเจี๊ยบ สีชมพูสวยงาม เป็นไงบ้างไม่เห็นขึ้นเลย
หยิบไม่กินตับได้ไหม
มันคือเลือดลูกมันไม่ใช่ตับ มันคือเลือดลูก
ไม่กินเลือดได้ไหม
ได้ก็ให้พ่อได้ ตองกินแล้วเนี่ย ตองน่าจะหิวละได้ก๋วยเตี๋ยวของโปรดไปวันนี้ <laughs> โอ้ยพี่มิงคีบไก่
ที่นี่ไม่มี
ไหนลองคีบเส้นโชว์สิคะ ใช้มือไหนเนี่ยมือซ้ายมือขวา
มือซ้าย
ลองคีบเส้นโชว์หน่อย ได้เลย อืมมมมมมมเก่งมากเลยค่ะ นี่ นี่ เนื้อตุ๋น อุ้ยทำไมกินเก่งอ่ะเดี๋ยวนี้
ตอนเย็นมื้อเย็นงดใช่ไหม มื้อเย็นตัวงดใช่ไหม ไม่ไข่ดองมื้อเย็นก็ต้องงดอยู่แล้วผมมาแล้ว
อืม ตุ้ยลองชิมเนื้อไก่หรือยังคะไหนลองจิ้มให้ดูสิลองชิมเนื้อไก่เขาเป็นยังไง ใส่ปากเลย อุ้ยเก่งอ่ะ อุ้ยเก่งอ่ะ กินไก่ได้ด้วย เอาทิชชู่ให้ตุ้ยหน่อยสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ่ายไม่ทันเลย อืม ถ่ายไม่ทันเลยอะถือไว้ถือไว้ ใครจะเก่งเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวก็เก่งกินไก่ก็เก่งอ่ะ
อิ่มแล้ว ไอ้คู่
หมดไหมคะ
ไม่หมดอ่ะ
เหลือไก่อ่ะ
ไม่เอา
ทำไงดีเอาไม่เอาได้ไงอ่ะ เอาน้องปิงอ่ะ เดี๋ยวกินน้ำแข็งก่อน
เอาใช่ไหม
อืมค่ะกินเลยกินเลย เส้นกับไก่ อืมเก่งมากเลยค่ะ
โอ้
ยังไม่หมดเลยอ่ะตุ้ยจะเอาไหมน้ำอ่ะชเวฟ อ่ะแม่ขออีกหนึ่งคำตักอีกหนึ่งคำแล้วไปหยิบชเวฟเลยอ่ะเร็ว อ่ะหยิบอีกหนึ่งตักอีกหนึ่งคำ เส้นก็ได้ไก่ก็ได้
ไข่ดีกว่า
เออ
ไหนแต่พ่ออยากไปเที่ยวกับย่าเลย กระดูกเหรอ
อะไรก็ได้มาเอาเลยไม่มีกระดูก
อืม
ขอคำใหญ่หน่อยนะขอคำใหญ่หน่อย
ไก่กับเส้น
เออนั่นแหละนี่แหละเอาคำนี้แหละ
ไก่กับเส้น
อ่ะอ่ะเอาเลยเอาเลย โอเคคำใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยเล็กไม่นับเล็กไม่นับ
เคยไปเรียนรู้
เออนั่นแหละทั้งหมดนั่นเลยทั้งหมดนั่นเลย โอเคเก่งมากเลยแล้วค่ะ หมดทุกสิ่งอย่าง น้องปิงกำลังต่อรองไปเอาชเวฟอยู่
ทุกคนแต่ว่าในรถพี่ตองอ่ะมันมีน้ำแล้วนะคะมันมีน้ำลิปตันเดี๋ยวพี่ตองเอาลิปตันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกงงิงงงกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย คำถามก็คือนะตามนะ คำที่อยู่บนหัวผู้ชายคนนี้แปลว่าอะไรใน ภาษาไทย ยากเกินไปไหม ก็ใช้ Google Translate ไง